คุณพระช่วยนะครับฝนตกแดดออก นะครับ
คุณพระช่วย
แหมดีจังเลย นะครับฝนตกครับนี่ฮะ
สอง
โอ้โห นะครับดูฮะ นะครับฝนตกแดดออกอยากจะเปิดออกไปถ่ายแต่กลัวว่า นะครับ นี่ฮะ นะครับดูข้างหน้าฮะ นะครับดูข้างหน้า นะครับฝนตกฮะ ดูดิฮะ นะครับดูดิฮะสวยงามมากเลยอะ เอา
จะไม่
อะไร ป้ากำลังดูฝนตกอยู่ ดูดิฮะ ฝนตกแดดออกอะครับคุณพระช่วย นะครับทำความสะอาด
กดอันนี้ด้วย กดนี้ด้วย
ยา นี่ครับ
ฉันไม่ตาก่อน
ดูดิฮะฟ้าแจ้งขนาดนี้ดูฮะ ร้อนจัดอะนะครับ โปรยฝนลงมาซะเลย โอ
แม่จ๋า
้ นะครับความอุดมสมบูรณ์จริงๆ
ป๊าป๊า ป๊าป๊าพ่อจ๋าไม่ตายแล้ว
รู้แล้วอย่า
เอา
เดี๋ยว
ด้วน
ของป้าแตกหักหมด อันนี้หลบฝนได้ฮะ ดูฮะ ดูฮะฝนตกฮะ นะครับดูฮะ นะครับฝนตกแดดออกอะครับ นะครับตกทั่วด้วยนะฮะและตกเฉพาะตรงนี้ซะด้วยสินะครับ นี่ไงดูดิ นะครับ โอ้ นะครับสุดยอดจริงๆ นะครับเราอยู่ใต้ต้นไม้สบายหน่อย โอ้จะอุ่มตกลงมาโลดนะครับ นะครับตกลงมาโลด ครับเดี๋ยวผมเดินไปดูนะครับตรงโน้น <coughs> นะครับดูฮะฝนตก นะครับผมเพิ่งทำความสะอาดเมื่อกี้นี่เอง โอ้ นะครับหยุดนะ ไม่หยุดนะครับฝนยังตกอยู่ นะครับเอาให้เปียกเลย แรงกว่านี้อีกได้ไหม ขอแรงๆกว่านี้อีกหน่อยได้ไหม นะครับ ขอแรงกว่านี้หน่อยได้ไหม นะครับฝนตก นี่ครับ ดูดิฮะนะครับ แดด นะครับ ดูแดด นะครับ พระอาทิตย์ขึ้น นะครับ ทำความสะอาดสะอาดจริง ๆ ครับ นะครับ อันนี้ก็คือที่ตรงที่จะสร้างศาลา นะครับ ศาลาก็ตั้งตั้งแต่แท่นนี้ไปเลยฮะยาวไปยันโอ่งนู่น นะครับโอ้โหดูดิ ดูเม็ดฝนนะฮะโปรยปลายน่าดูเลย สุดจริงอ่ะ สะอาดมากเลย เวลามันเห็นแล้วมันมีความสุขเด้ เนี่ย นี่ครับนี่เดี๋ยวดูด้วยเดี๋ยวดูนี่ฮะนะครับเบาะบัว นะครับบัวขึ้นตรงนู้น นะครับโอ้โหฝนตกเหมาะแมะเหมาะแมะเหมาะแมะ โอ้โหมีความสุขเลยอย่างนี้ สุดยอดมากอ่ะ นี่ครับสุดยอดมากเลย ต้นไม้ต้นนี้ก็โตดีดีนะครับมีต้นเดียวเนี่ยโตกว่าเพื่อนเลย นะครับปลูกตั้งแต่เล็กๆนี่ครับดูพวกนี้ดิยังกระล่องกระแล่งอยู่เลย นะครับรอดูกันไป นะครับ ยังไงก็ให้เสร็จก่อนลูกตายเด้อ <laughs> จะได้สบายใจหน่อย ไม่ต้องทิ้งภาระให้ใคร สวยงามมาก